สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมบ้านที่หมู่บ้านลัดดารมย์วงแหวนรามอินทราค่ะ งั้นถ้าใครที่กำลังตามหาหมู่บ้านนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ ต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วจะรู้ว่ามันว้าวขนาดไหนสำหรับหลังนี้ค่ะ ในส่วนของคลับเฮาส์นะคะ จะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโครงการค่ะ เวลาเข้ามาก็คือจากประตูหมู่บ้านนะคะ เข้ามาก็จะเจอคลับเฮาส์อยู่บริเวณขวามือเลย นี่ค่ะ นี่คือพื้นที่ที่เป็นสระว่ายน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสระว่ายน้ำที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะสำหรับโครงการนี้แล้วก็ยังมีด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนสซาวน่าต่างๆ มีให้ครบ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่ลูกบ้านสามารถจะมาใช้พื้นที่ส่วนกลางไม่ว่าจะอ่านหนังสือนะคะ หรือจะทำกิจกรรมในครัวเรือน เป็นพื้นที่ที่ออกจากนอกบ้านได้ด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะความสวยนะแต่งออกมาในสไตล์อังกฤษเล็กๆค่ะ ก็คือจะเป็นพื้นที่สวนสาธารณะด้านหน้าของคลับเฮาส์ซึ่งสามารถที่จะใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือแม้กระทั่งลูกบ้านที่อยากจะใช้มุมต่างๆ เอาไว้ถ่ายรูปหรือแม้กระทั่งการ present สินค้าก็สามารถทำได้จุกๆไปเลยค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ คือแปลงหลังที่พี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมกันนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงหลังมุมอยู่ที่ซอยสี่ค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ดินอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นบ้านหลังที่อยู่ต้นโครงการทุกคน และสามารถจอดรถได้ สาม คัน บอกเลยว่าแปลงนี้น่าสนใจมากๆ ไปชมกันดูในบ้านกันต่อเลยค่ะ เราเข้ามาชมกันในตัวบ้านกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้สไตล์ที่ตกแต่งแล้วก็ built-in ไว้นะคะ เป็นสไตล์ luxury ค่ะธีมบ้านทั้งหมดที่น้องเขาทำไว้นะก็คือจะเป็นธีมสีเทาสีขาวนะคะ แอบมีกรุยเชิงนิดๆซึ่งเป็น pink gold ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ space ก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำค่ะ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน หนึ่ง ห้องน้ำแม่บ้านทุกคนนะแปลงนี้พอเราเดินเข้ามาจากประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นโต๊ะทานข้าวมุมสวยๆ ซึ่งที่ทุกคนเห็นนะคะ ตรงนี้ก็คือน้องเจ้าของบ้านให้ไว้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดทานข้าวนะคะ การตกแต่ง built-in โซฟาทั้งหมดเลยค่ะ ให้ไว้ทั้งหมดนะคะ มีสองอย่างที่ขอออกก็คือที่นอนกับทีวีชั้นบนแค่นั้นเองนะคะอ่ะพี่ติ๊งพาดูในส่วนของ living room ตรงกลางนะคะ การออกแบบก็จะมีเป็นคล้ายๆกับเป็น glass home เนาะ ซึ่งสามารถแสงสามารถเข้าได้ แต่ว่าก็จะมีผ้าม่านค่ะ เวลาถ้าช่วงไหนที่แดดส่องลงมาเยอะก็สามารถปิดบังแสงได้ แต่ว่าเวลาเข้าในบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้แสงไม่เข้าจัด เพราะว่าทั้งหลังเนี่ยค่ะมีการติดฟิล์มกรองแสงทั้งหลังเลยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้งั้นโดยปกติแล้วว่าทิศใต้เนี่ยแดดจะค่อนข้างเข้าตลอดเวลา แต่ว่าพอติดฟิล์มแล้วก็บ้านหลังนี้ก็คืออยู่สบายนะคะอ๋ออยากจะบอกค่ะว่าหลังนี้มีในเรื่องของระบบแอร์ที่เป็นระบบแอร์ฝังนะคะ แถมให้ทั้งหมดเจ็ดเครื่องทุกคนโอ้โหจุกๆนะหลังนี้น่าสนใจมากๆเลย พี่ติ๊งจะพาดูห้องนอนข้างล่างก่อนนะคะ แปลงนี้นะคะก็เป็นบ้านที่มีห้องนอนชั้นล่างนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งจะจัดเป็นห้องนอนแขกก็ได้ ซึ่งทุกห้องนอนของโครงการนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดมีความสะดวกสบายมากๆกับการใช้ชีวิต แล้วก็แอบมองค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ ซึ่งถ้าใครที่อาศัยหรือพักผ่อนอยู่กับห้องนี้นะคะ ก็สามารถ take view บริเวณด้านนอกได้เช่นกันค่ะพี่ติ๊งจะพาไปชมในส่วนของห้องครัวนะคะ แล้วก็ส่วนต่อเติมของตัวบ้านนะคะ ที่ทำอยู่บริเวณด้านหลังห้องครัวนะคะ ซ้ายมือของพี่นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นห้องครัวขนาดกระทัดรัดค่ะ แล้วก็ทุกอย่างก็คือ built-in ใช้งานได้จริงทั้งหมดนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เจ้าของบ้านต่อเติมเอาไว้นะคะ บริเวณด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นลานซักล้าง แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม จะตากผ้าจะเก็บของ จะซักผ้าได้หมดเลยค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือลงเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดนะคะ เพื่อความแข็งแรงทนทาน ก็คือถ้าใครซื้อหลังนี้แล้วก็ไม่ต้องทำเพิ่มเติมเลยค่ะ จุดเนี้ยหลายแสนมากนะคะ ในการที่เจ้าของบ้านทำไว้ค่ะไปเดี๋ยวพี่ติ๊งพาขึ้นไปชมข้างบนกันต่อค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีทำมูลี่เอาไว้กั้น ในส่วนของแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีความแบบส่วนตัวนะ ก่อนที่จะขึ้นชั้นบนแอบพาให้ดูค่ะ ก็ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแขกนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ด้านขวามือนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ก็สามารถเก็บของอะไรที่มันดูแบบจุกจุกจิกจิกในตัวบ้านก็สามารถเก็บไว้ในนี้ได้นะคะ ไปดูข้างบนกันค่ะ เราขึ้นมาดูกันในส่วนของชั้นบนกันนะคะ ด้านบนก็จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่บริเวณส่วนกลางนะคะ ที่ยังมีแอเรียเหลือนะคะ น้องเจ้าของบ้านก็ทำไว้เป็นจุดที่สามารถไหว้พระได้นะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดใจกลางของบ้าน ซึ่งการวางจุดต่างๆ ในตัวบ้านให้มีเกิดความเฮงและความปังมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ติ๊งจะพาไปดูห้องในส่วนของ Master Bedroom ก่อนดีกว่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของ Master Bedroom นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ด้านขวามือของพี่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องในส่วนที่ทำเป็น walk-in closet นะคะ มี built-in เรียบร้อยทุกคนนะคุณสาวๆ ก็สามารถจะแต่งหน้ามีที่เก็บกระโปรงกระเป๋าใดๆ ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำจะอยู่เปิดประตูเข้ามาอยู่ด้านขวามือฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ built-in ทุกอย่างที่เห็นไว้ ก็อย่างที่บอกค่ะสำหรับหลังนี้ที่ไม่ให้นะคะ ก็มีทีวีเครื่องนี้ค่ะ กับที่นอนแค่นั้นเองค่ะ เรามาดูห้องนอนอีกสองห้องนะคะอ่ะมาดูห้องนอนสีม่วงม่วงก่อนดีกว่า เออ นะคะ ห้องนี้ก็มีการ built-in ไว้เรียบร้อยธีมห้องนี้ก็จะเป็นสีม่วงอ๋อนี่เธอดูซะก่อน ม่วงตัดเทาและขาวเล็กๆจ้าก็ทำระบบฝ้าระบบไฟไว้เรียบร้อยนะคะ แอบมีห้องน้ำในตัวด้วยนะอย่างที่บอก ห้องน้ำนี้ก็จะมีโซนเปียกแห้งแบ่งโซนเรียบร้อยนะคะ ขนาดก็จะอยู่ใกล้ๆเคียงกับตัว master bedroom เลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นห้องนอนเล็กก็จริงนะ แต่ว่าห้องน้ำไม่เล็กนะจ๊ะ เอออ่ะไปดูห้องนอนที่สามกันค่ะ มาทุกคนอ่ามาดูห้องนอนสุดท้าย ซึ่งเข้ามาดูแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยห้องนอนนี้น่าจะเป็นห้องนอนของคุณผู้ชายแน่นอนนะคะ การตกแต่งก็จะสไตล์ art art นิดๆอ่ะเห็นไหมคะ เป็นสีเทาเข้มแล้วก็งานไม้เล็กน้อยค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นกัน ขนาดห้องน้ำใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะสำหรับที่นี่แล้วก็สามารถ take view บริเวณหน้าบ้านได้ด้วยเห็นไหมคะงั้นถ้าใครที่มีความอยากได้บ้านมือสองสภาพดีในทำเลนี้ แล้วอยากแบบหิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการ built-in นะคะ พี่ติ๊ง cheer up หลังนี้นะจ๊ะไปะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆบ้านกันค่ะ สำหรับแปลนของโครงการนี้นะคะ เขาจะทำบ้านให้มีขนาดที่ค่อนข้างเต็มพื้นที่ค่ะ อันนี้พี่ว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีพื้นที่สีเขียว แต่ไม่ได้มีพื้นที่สีเขียวใหญ่มากๆ เพราะว่าบางทีก็จะลำบากในการดูแลรักษานะคะ นี่จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านมุมของตัวบ้านค่ะ ซึ่งจริงพี่ว่าเพียงพอนะสำหรับคนที่จะอยู่อาศัยในหมู่บ้านนี้ ซึ่งเดาๆได้เลยว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น คนรุ่นใหม่ค่ะ ที่ชอบบ้านสไตล์นี้แล้วไม่ต้องดูแลรักษาเยอะ เน้นพื้นที่ใช้สอยเป็นหลักค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้ามีใครสนใจนะพี่ติ๊งจะมาแอบกระซิบบอกเลยค่ะ ว่าหลังนี้น้องเจ้าของบ้านให้ราคาพิเศษพี่ติ๊งจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษสำหรับพี่คนเดียวเท่านั้นค่ะ ราคาอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านค่ะ งั้นถ้าใครที่สนใจบ้านที่อยู่ในทำเลวงแหวนรามอินทรานะคะ และอยากได้บ้านที่หิ้วกระเป๋าอยู่โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการ renovate หรือแม้กระทั่งการทำ built-in ต่างๆ พอมาดูบ้านปุ๊บ อุ้ยถูกใจจังเลยพี่ ผมสามารถเข้าอยู่ได้เลยใช่ไหมนู่นนี่นั่น งั้นถ้าใครมีความต้องการลักษณะบ้านที่เป็นแบบนั้นนะคะ พี่บอกเลยว่าหลังนี้น่าสนใจที่สุดและไม่พอค่ะ ใครที่ต้องการที่จะยื่นกู้นะคะ หลังนี้พี่บอกเลยว่าสามารถทำเรื่องยื่นกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะถ้าใครที่สนใจนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ โทรติดต่อพี่ติ๊งได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า สาม หก สี่ นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่จะพามาชมบ้านจริงๆแบบตรงปกไม่จกตาแน่นอนตามในคลิปทุกอย่างเลยนะคะงั้นถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะ โทรหาพี่ติ๊งได้เลย แล้วยังไม่พอค่ะ ถ้าใครที่สนใจที่จะฝากบ้านขายกับพี่นะคะ แล้วอยากจะมีคลิปรีวิวบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามพี่ติ๊งแล้วก็ติดต่อพี่ติ๊งได้ที่เบอร์เดียวกันเลย ยินดีดูแลรับใช้ทุกคนด้วยความยินดีค่ะ และเรามาติดตามชมกันนะคะ ว่าคลิปหน้า อี พี หน้าพี่ติ๊งจะพาไปชมบ้านที่มีความว้าวในรูปแบบไหน อยากให้ทุกคนแล้วก็แฟนคลับติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า